จังหวัดปราจีนบุรี กล้วยออกกลางต้นคล้ายพญานาคแต่หัวปลีม้วนกลับเข้าลำต้น ชาวบ้านต่างแตกตื่นพากันขอเลขเด็ดจากต้นกล้วยประหลาดออกปลีกลางลำต้นเลื้อยเหมือนพญานาคแต่ช่วงหัวปลีม้วนกลับแทงคืนเข้าไปในลำต้นพ่อหมอประจำหมู่บ้านทำพิธีขอโชคลาภกลางแดด เมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ ชาวบ้านบุเซี่ยวตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีต่างพากันไปรวมตัวประสิบคนที่ป่ากล้วยข้างบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบแปดหมู่ที่สี่ของยายพันปานท่าช้างอายุเจ็ดสิบแปดปีหลังมีคนไปพบต้นกล้วยน้ำว้าต้นหนึ่งออกปลีทะลุกลางลำต้นสูงจากพื้นดินราวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร แต่ที่ประหลาดนั้นก็คือปลีกล้วยที่ออกมานั้นกลับมีลักษณะคล้ายกับพญานาคไม่เหมือนกับที่เคยเห็นและที่แปลกไปกว่านั้นส่วนปลายหรือปลีกล้วยม้วนแล้วแทงกลับเข้าไปที่ลำต้นโดยสังเกตได้ว่าปลีกล้วยกลับเข้าไปลำต้นมากกว่าครึ่งซึ่งในวันนี้มีนายใจมานพ นายหมอพราหมณ์ประจำหมู่บ้านมาทำพิธีเปิดฟ้ากลางวันแสกๆเพื่อให้องค์พญานาคเมตตาชาวบ้านให้มีโชคมีลาภเกิดความเป็นสิริมงคลสงบร่มเย็นพยานอันตรายไม่มากล้ำกลาย ยายพันธุ์ได้บอกว่าเกิดมาเจ็ดสิบแปดปีก็เพิ่งจะเคยเห็นกล้วยทั้งหมดนี่มีสามีตนปลูกไว้นานแล้วก่อนที่จะเสียชีวิตก็ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ส่วนจะให้โชคหรือไม่นั้นก็ต้องรอเพราะเพิ่งจะเจอมาได้เพียงห้าวันยอมรับว่าไม่เคยเห็นจริงๆขณะที่ภายหลังหมอพราหมณ์ได้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วมีการจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขสองหกห้าบางคนไปนับกล้วยที่ออกได้หกหวีมีลูกที่เปิดออกมาจากปลีหกสิบห้าลูกแต่ถ้าหากรวมกับที่กำลังอยู่ในเปลือกหรือปลีจะได้รวมเจ็ดสิบสองลูกซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่กล้วยพญานาคที่มาในรูปของเครือกล้วยให้โชคก็จะนำไปเสี่ยงดูเพื่อจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
เขามีแต่เนี่ยเขามีมาจุดแล้ว
ปลูกไว้นานหรือยัง
โดนแล้ว
แล้วเมื่อก่อนนี้เคยมีอย่างนี้ไหม
บ่
เหรอ
ต้นแรก
เออ
แล้วมาเจอตอนไหนครับเนี่ย แบบเนี้ย
ฮะ
มาเจอตอนไหนมันเนี่ย
อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ
อาทิตย์ที่แล้วเนาะ
เออ
อืม
ก็มาอยู่นะไทย
อืมยายอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เจ็ดสิบแปด
เคยเจออย่างนี้ไหมเจ็ดสิบแปดปีเนี่ย
บ่
ไม่เคยเจอเลย
บ่
ว่าจะเจอนี่แล้ว
เขาก็เจอนี่ล่ะ
เหรอ
เออ
อืม
ว่าจะเคยเห็นนี่แหละนี่
เออ ปลูกตั้งแต่
ผู้ดวงบ่ปลูก
อืม อืม
แต่หมูตายทุกปีแล้ว
ขึ้นมาอย่างเงี้ย
สิบ่มีบ่คือจังได <laughs> จังออก
ที่อันโคนออกอย่างนี้เขาถูกหลาย
เพิ่งออกเนาะ
เออ
คน
แต่กี้แต่ก่อนจะเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวบ่เห็นมี
อืม
ต้นต้น
อืม
ก็ปลูกโลนนี่เด้เด้เนาะวัน
ตรงมันออกอย่างนี้นะเขาถูกสามตัว
อืม
ปลูกแต่ตะมุ่นปลูกผุนแม่นบ่
แกคือพญานาค เขานับปีเขานับปี
อืม
เอาอันกล้วยอันแม่โตมาปลูกนั่น
เขานับลูกเขาถูกจัง
อืม
เออ
มันเหมือนพญานาคเลยมันช้อนก็ไปคืนเนาะ
มามาเบิ่งต้นกล้วย
อืม
มันยังออกไม่หมดเลยนะหัวต้องออกต้นนี้จะอย่างนี้แง่เลย
อืมโอเค
พอปีออกหัวต้องออก
อืม
News ยี่สิบสี่ ธนปกรณ์วิศวามิตรภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน